أعوذ بالله الشيطان الرجيم بسم الله
الحمد لله الحمد لله الذي فرض الصلاة على عباده المؤمنين والمؤمنات وجعلها بعد الإيمان أفضل العبادات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها من المهلكات. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد السادات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الأفضل المخلوقات. أما بعد فيا أيها الناس اتقوا الله اتقوا الله اتقوا الله أطيعوا الله وأطيعوا الرسول لعلكم تفلحون. قال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم وأما السائل فلا تنهر. بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله الحمد لله ก่อนอื่นก็ผมขอชุกรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ได้เมตตานะครับ ให้กับผมและก็พี่น้องเรา มัสยิดนะครับ หมู่บ้านนะครับผูกใหญ่ให้หนี น่าเราเรียกทุกไม้เนาะหมู่บ้านผูกใหญ่เนาะ ที่อัลลอฮฺตะอาลาเมตตาเรามานี่ วันนี้นั้นถึงว่าเป็นเนี่ยมาดหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนี่ยมาดที่ใหญ่ล่วงมาก เนี่ยมาอะไรอ่ะเนี่ยมาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราให้เท้าเราได้เดินมามัสยิด ให้มือเราได้เคลื่อนไหวไปเอาน้ำมายัง นะครับไม่เหมือนคนที่เขาพิการนอนติดเตียงอยู่ นะครับนั่นเขาเรียกว่า คนเหล่านั้นนั้นเป็นเนี่ยมาหนึ่งแต่ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอากลับเสียแล้ววันนี้เราได้รับเนี่ยมาที่ยิ่งใหญ่ นะครับนี่ นะครับสำคัญที่สุดชีวิตของเราคือต้องชุกรขอบคุณอัลลอฮ์เนี่ยเรามายังความสุขนี่เราชุกรเลยเขาว่าชุกรขอบคุณตอนนี้ว่าอัลลอฮ์คือเรามาสุญูด รอยยอมจำนงลงนะครับสุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นี่เนี่ยมาหนึ่งนะครับและเนี่ยมาอันใหญ่ที่สุดก็คือ เตห้าอยาก นะครับเตบรรยายบอกไม่ถูกฟังแต่มันยิ่งใหญ่เนี่ยมาคือเนี่ยมาอันอิสลาม แต่อัลลอฮ์ให้เราเกิดมาเป็นอิสลามนั้น เนี่ยมาแต่สูงมาก และเป็นเนี่ยมาแต่ว่า ผมที่บอกให้ว่า ความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺตะอาลาให้มาเกิดจะเป็นอิสลามนั้นนี่คือเป็นเนี่ยมาแต่สูงยิ่งใหญ่ที่สุด พี่น้องมาสังเกตการเลย นะครับอิสลามนั้นเป็นของแท้ ไหนอ่ะอายะห์ผู้อ่านแต่ผู้อ่านเบอร์เดียวนี่เลย อินนัดดีนาอินดัลลอฮิลอิสลาม นะครับศาสนาที่แท้จริงคือในศาสนาอัลลอฮฺตะอาลาคือศาสนาอิสลามเนี่ยนี่อัลกุรอานเล่นเอง นะครับเราภาคภูมิใจมากเราดีใจให้มาก ที่ได้เกิดมาเป็นอิสลาม นะครับที่อัลลอฮฺตะอาลาให้เราได้เกิดมาเป็นอิสลามเราดีใจให้มาก เรามาสังเกตการดูว่าเอ๊ะ อิสลามนี่ของแท้แบบไหนวะ ที่สังเกตอะไรดี พี่น้องครับพอมนุษย์ยุคปัจจุบัน เวลาทำอะไรที่มีความเชื่อ มั่นใจในตัวเองนั้นต้องให้ได้เห็นกับตาดูต้องมาที่เชื่อกัน ถ้าไปแลกซึ่งเรื่องในกูโบมาและการมาสอบสวน เชื่อว่ามึงการนั่งเกเทนบีบอกนะ เอ๊ะคงไม่เห็นกับตามนุษย์ปัจจุบันนี้ความเชื่อมันไม่ใครมีพี่น้องเอ้ย นะครับต้องให้เห็นกับตาทำผือก็ได้ นะครับเอามาให้เห็นทางก่อซับก็ได้เห็นไหมอ่ะ นั่นแหละที่มีความเชื่อมั่นใจอันสูงสุด เราไปเล่นถึงคนอีมานเลยนะนู นะครับแบบคนอาวันอ่อนแอแบบ ผมแบบพี่น้อง นะครับน่า เนี่ยเรามาสังเกตการว่าอิสลามเป็นของแท้คือเรามาเลยพี่น้องครับผมที่ถามพี่น้องว่าน้ำในโลกดุนยานี้ทั้งหมด น้ำในดุนยานี้ทั้งหมด ถามว่าน้ำที่ประเสริฐที่สุด ให้เหมือนน้ำซ้ำซ้ำนี่ไม่มีเลย นะครับพวกนี้ถามพี่น้องว่าน้ำซ้ำอยู่ในประเทศอะไร ประเทศซาอุ และเป็นเมืองของใครเมืองอิสลามนี่นะตึงคิดตามไหมล่ะนี่ผมจะเห็นกับซ่องตาว่าอิสลามเป็นของแท้ตึงกุ้มใจให้มากดีใจให้มาก นะครับอยู่ในประเทศอิสลาม และถ้ามาน้ำซ้ำซ้ำนี่นั้น ทั้งฤดูแล้งฤดูฝนไม่เคยแห้งเลยเอ๊ะมันแปลกมาก นะครับพอไปถามในด้าน นะครับไปถามเลยว่า น้ำซ้ำนี่อยู่ในทะเลทราย พอแล้งเข้ามาทะเลทรายนี้ทุกคนจินตนาการทั้งเด็กทั้งคนใหญ่ว่า มันเป็นพื้นที่ที่แห้งแล้งแน่ นะครับเป็นพื้นที่ที่ร้อนจัดนี่น้ำต้องไม่มีไม่เลื่อแน่แต่ทำไมน้ำซ้ำๆมันไม่แห้ง พี่น้องครับเนี่ย เราเกิดมาเป็นอิสลาม สังเกตจุดตรงนี้ก็พอเลย เนี่ยเราเกิดมาเป็นของแท้เห็นไหมอ่ะ ทำไมมันไม่แห้งเลยอ่ะ แล้วคนไปตามฮัจญ์ยังพารับคนละทุ่งอัลลอฮ์เป็นล้านคนหรอกนี่เป็นร้อยล้านคนเป็น นะครับเป็นสิบสิบล้านพารับมันยังไม่แห้งเลย และมนุษย์ดื่มหลาไม่แห้งเลย เห็นไหมอ่ะ พี่น้องครับนี่คือเราเกิดมาเป็นอิสลามนี่เนี่ยมาตรอันใหญ่ที่สุด หาถึงนั้นและวันนี้นะให้กลุ้มใจในตัวเอง ให้ดีใจในตัวเองว่า นะครับได้เกิดในอิสลามมีข้องแท้นี้สุดๆเลยเนี่ยข้องเห็นกับตาเห็นมานี่นะซ้ำพอมาถามว่าหมู่บ้านเรานี่ฤดูแรงตรงนี้อบตนั้นมีโลหะน้ำมัวมันแหลกความเนี่ย มันแรงแรงนะครับแต่ทำไมทะเลทรายน้ำซ้ำมันไม่แห้ง และอยู่ในประเทศมุสลิม พี่น้องครับนั่นแหละข้องแท้ที่อัลลอฮ์กล่าวว่าในกุรอานอินนัดดีนะอินดัลลอฮ์อิสลาม นะ คำพูดของท่านศาสดานบีแรงมาถูกคำนะพี่น้องครับ ให้ตึนหยุดมันนะให้แน่เลยว่าเป็นของจริงนบีไม่เคยแลงขี้หกนบีไม่เคยแลงโกหก นะผมยกตัวอย่างให้ในเรื่องของการได้เห็นกับตานะซ้ำ แต่นบีแลงว่าในกูโบโนมุงการนักเกณฑ์มีจริงนั่นหานั่นคืออากีดาของแต่ละคนละพอเรามองไม่เห็นเราที่เอาโทรศัพท์ไปสักเกณฑ์เลยเวลาเขาตายนั้นใช้แอปอะไรแหละแต่ละที่ไปสักเกณฑ์เลยว่าโอ้มันทุกลงถือผือวะ หรือว่าเอาโทรศัพท์ใส่ไปในกูโบลองเล่ที่สังเกตการณ์พี่น้องกับข้องไม่เห็นกับตา นั่นคือข้องอาเคราต นะครับนั่นไงถามว่านาบีแรงถูกคำเป็นเรื่องจริง เอาง่ายๆเททางสดาแรงตั้งไว้คำหนึ่ง นะครับนบีบอกว่าสุนัข คือม้านะภาษาคนบ้านเรามันยากสักอิดนะครับม้านะนบีว่าน้ำลายของม้านะเวลามาโทกเวลามาเลียภาชนะอะไรก็ตามนะ ใช้น้ำดินล้างเถอะ มันเป็นเชื้อโรค มันเป็นเชื้อโรคหนึ่งนะครับแต่นบีบอกว่าให้ใช้น้ำดินนะครับผสมน้ำดินล้างเวลามาโทกล้างเราน้ำลายของม้า ทำไมครับมันเป็นเชื้อโรคนี่นบีแรงมา1,400 กว่าปีเลยนบีไม่เคยมีกองว่านะครับกองที่ไปซ่องเลยว่าเอ๊ะมันมีโรคจริงไหม นี่คำพูดของนบี ยุคสมัยนั้นนั้นข้องไม่เห็นกับตาคนมันจะซอฮาบะห์เขาเชื่ออย่างมั่นใจอยากกินสิ่งที่นบีบอกมาพอมาถึงยุคสมัยนี้บรรดานักทดลองต้องการที่ทดลองเลยดีวะ เอ๊ะ อิสลามนบีมุฮัมมัดบอกว่าน้ำลายของม้านี่มันเป็นเชื้อโรคมันมีโรคตัวนึงอยู่ในน้ำลายของม้าแน่นอน เขาทดลองครับ นี่น้องๆวัยรุ่นที่เล่นตัวซับนี่รู้แล้วไปเล่นใน YouTube ไปเล่นในเฟซได้ นะครับ ทำไมอ่ะ เขาเอานะครับน้ำลายของมานี่มาซองเลยใช้กระจกนึงที่ว่าเวลาเขาที่แรกเรามีโรคอะไรเหลือ มีเหลือกุอะไรมานั่นแหละเขาให้นำให้เอากองนี้นั้นปั๊บให้นำมาเลี่ยถึงปั๊บเขาก็เลยเอาไปซองเลยกับจอเขาเรียกจอตัวถัดได้มันเอียดนั่นตีเลยเห็นโรคได้ เอามาถึงปั๊บวางปั๊บเขาซองเลยปรากฏว่าพี่น้องเอ้ย โรคได้กำลังวิ่งอยู่ในน้ำลายของมา โรคกำลังวิ่งอยู่ นี่ใครพูดกับนบีมุฮัมมัด ท่านมาบอกเรา นะครับเพื่อจะให้เรานี่คือปลอดภัยจากโรคร้าย นี่ระดับเพศนายเพศใหญ่ที่สุดคือนบี นะครับอาจารย์ใหญ่ที่สุดคือนบีพี่น้องสังเกตการเลยนี่เรากลุ้มใจมากเกิดมาเป็นอิสลามอะไรแต่คำพูดของนบีบอกมานะพยายามมั่นใจอยากกินในตัวเอง เพื่อจะให้ตัวเขาเรานั่นคือสมบูรณ์แบบในอิสลามเราเกิดมาดีใจให้มากๆนะครับชีวิตเราพี่น้องเอ้ยผู้ชาย มายังวันศุกร์นี่ ทำไมนบีว่าให้ผู้ชายมายังวันศุกร์มาฟังคอตบะเพื่อจะเอาคำสั่งสอนนี้นั้นลบไปบอกโลกเมียที่บ้าน ลบไปบอกโลกเมียที่บ้าน นะครับทำไมอ่ะเอาคำสั่งสอนที่อิสลามสอนที่คนคอตบะนะไปบอกโลกเมียที่บ้านนี่คือจากคำพูดของนบีทั้งหมดเราอยากกินให้มากๆนะครับหลังจากก็ซองเสร็จปั๊บเรียบร้อยเขามีโรคอยู่วิ่งอยู่ตามลำลายนั้น ซึ่งก็ว่ามุฮัมมัดว่าต้องใช้น้ำดินมากำจัดมาล้างเพื่อจะอย่าให้มีโรคพี่น้องครับ ก็เลยเขาก็เลยเอาไปเอาน้ำดินนะครับ นะครับแต่ผลนั้นมาถึงปั๊บเขามายอด นะครับเพื่อจะมาล้างเลย เขาเอาไปซองเลยอีกรอบนึงปรากฏว่าโรคที่กำลังวิ่งเมื่อเดียวนั้นตายหมดเลยพี่น้องเอ้ยทำไมอ่ะดินมันเป็นแร่ธาตุนึงเป็นธาตุนึงที่กำจัดความมิ่นซาบกำจัดโรคร้าย เราล่องเล่และเวลาเพะตายนั้นต้นว่างตั้งไว้ข้างๆบ้านนั้นแต่ไม่ฟังนั้นมันมิ่นพอเวลาใส่ไปในดินนั้นมันดู นะครับกินซุนซาบให้หมดนี่ไงนี่นบีแรงมา1,400 กว่าปีเลยนี่เห็นไหมอ่ะอิสลาม สอนมานานไหนเลยแต่บรรดาคนกาเฟ่เขาเพิ่งได้มาเชื่อในตอนที่เขาได้เห็นกับตาผมบอกเลยว่าอะไรที่มนุษย์ยุคปัจจุบันไม่ได้เห็นกับตานี่เขาไม่มีความเชื่อคนเด็กกำลังส่งไปดูไปแล่นะจากคำที่นบีแรงมาเป็นความจริงพอเขาได้เห็นกับตาปั๊บ ปรากฏว่าคนนี้นั้นศรัทธาในอิสลามว่าโอ้เนี่ย มุฮัมมัดแรงจริงนี่เห็นไหมบรรดาเพศ นะครับซึ่งเรานั้นเกิดมาเป็นอิสลามเลย กลุ้มใจในตัวเอง อะไรที่เป็นอิบาดะห์รอมฎอนที่ผ่านมานะ เดือนรอมฎอนที่ผ่านมานะ เราได้ทำอิบาดะห์มากแค่ไหนแล้ว เราลบมาวิเคราะห์ตัวเราเอง เรามาวิเคราะห์ต่อเราเองว่าเราเพียงพอหรือไม่พร้อมหรือไม่ นะครับที่จะเอาอามานของเราไปพบในกูโบ พี่น้องที่รักของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่คือความจริง ที่อิสลามเราสอนมา 1,400 กว่าปีแล้วนะครับนี่คือข้องที่พุ่มยกไอ้ท่านได้เห็นกับตาข้องที่ในหลับกูโบนั่นคือไม่ต้องเร่งถึงเลยนะทำในละเนาะวันนี้โคโตบา นะครับอะไรที่เป็นสาระดีๆเป็นเรื่องเล่าดีๆพี่น้องเอ้ยกลับลบไปถึงบ้านนั้นเล่าให้ลูกเมียฟัง นะครับ นี่บางคนมายังมาซุกมาฟังโคโตบา นะครับเมียท้ามาบางพอเล่นอะไรมาวันนี้สุกไม่มาซุกอ่ะนะครับอ่ะเล่นเรื่องเดิมๆมาแล้ว เรื่องอะไรเอาเรื่องมายัง บางทีเขาเล่นเรื่องอื่นเราเล่นเรื่องบางมายังทำไมอ่ะพอบางเรามานั่งโหกอยู่อ่ะมานั่งตกปลาอยู่ <laughs> พี่น้องครับเนี่ยสำคัญที่สุดคือการศึกษาเรียนศาสนานี่สำคัญมาก นะครับเราไปเรียนซึ่งให้รู้มากกว่านี้เลย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเนี่ยเอาค่อยฟังวันศุกร์อย่างเดียว มันไม่ได้แตกเลือดนะครับอิดแรง ต้นต้องมาเรียนเวลาเขาสอนที่ไหนต้องไปเรียนไปฟังเรื่องศาสนาอัลลอฮ์บอกยุคสมัยนี้มันง่ายแล้ว พี่น้องครับมันอยู่ที่ปลายนี้ของเต้นเลยถึงถ้ามามันอารมณ์มาซบกับอารมณ์เราไหมมันชอบกับอารมณ์เราไหมอ่ะ ต้องอยู่ตรงนั้นแล้ว มันอยู่ปลายนิ้วแล้วอยู่ที่บ้านเราแล้วแล้วเน็ตดีๆเปิดไปแล้ว เปิดฟังมาแล้วยังตั้งเพ่ที่แล้วอาจารย์ระดับไหน นะครับแต่ต้องระวังให้ดีเหมือนกันแล้ว นะครับแต่ฟังมัวๆแต่เดี๋ยวมาเตกเยกมาแล้วสู้เรานั่นต้องเหลือกมันกัน พี่น้องครับนี่คือความสำคัญเราเกิดมาเป็นอิสลามนั้นพยายามจุกใส่ การศึกษาเราเรียนศาสนา ใส่ให้ตัวเองมากๆใส่ในเรื่องราวของความตายมากๆนะครับเราจะได้รู้สึกตัวว่าโอ้เราเนี่ย อีมานอ่อนนั่นแหละคาดมายังมหาเวลามาทาไรเลย เอาแต่วันศุกร์อย่างเดียวบางที่ นะครับบางที่เราเอาวันรายะอย่างเดียว นะครับนี่ไงต้องเติมเรื่องกับการศึกษาเราเรียนศาสนา ทำไมอายะแรกกุรอานที่ลงมาอิกรอ อิกรอนั้นจงอ่าน นั่นแหละถึงว่าคุมมันเลย บอกว่าอะไรอ่ะให้เราศึกษาให้มากๆคนที่เรียนเท่านั้นที่จะปลอดภัยจากการลงของดุนยาจากการเป็นกับดักของดุนยาดุนยานี่เป็นกับดักอยู่ปัจจุบันนี้ฟิตนะห์รอบข้างมันถ้าหากเราไม่มีศาสนามาคุมนะพี่น้องเอ้ย จบชีวิตเรา นะครับลงตามดุนยาไปเรื่อยๆจนกระทั่งความตายมาห้าไปนึกได้ตอนอยู่ในกูโบ มันทำอะไรเลยอ่ะ มันทำอะไรได้ล่ะ นะครับมันหมด นะครับที่ข้อเอาอัลลอฮ์ผมข้อแค่1 นาทีหรอกเราไปบอกลูกว่าเบียร์ตรงนั้นนะเอาไปซอดากอให้มันกูไม่เอาเลยกูไม่วายเลยกูไม่ส้มเลย นะครับไปซอดากอให้สู้เราเลย ไปช่วยเหลือเด็กปอนอเลยเพื่อต้องการปะจะได้นอนกินในกูโบและหลังจากนั้นอัลลอฮ์ขอเอาชีวิตเราไปแล้วพี่น้องกับ sorry ไม่ได้วันนั้นนะมาแหละหมดโอกาสที่จะข้อ มาสักวินาที ถึงวันนี้นั้นเรานั่งฟังได้อยู่เรารู้สึกตัวเราคิดได้อยู่พยายามปรับตัวคิดเองให้มากพี่น้องครับยังไม่ซ้ายกันต่อบ้านนะ พี่น้องไม่ต้องสิ่งว่างในความเมตตาของอัลลอฮ์อัลลอฮ์ไม่เคยปิดกั้นเราเลยแค่เปิดหยิบเสียเจ้าว่าประตูตาบานนั่นอัลลอฮ์รักไม่แรงไงพวกเรานั่น นะครับเราเพียงแต่ว่ากลับตัวนิดเดียวสารภาพผิดเคยผ่านมาคนนี้นั้นนะครับ number one อันดับหนึ่งของคนที่ต่อบานเลยพี่น้องครับเอ้ย มาชาอัลลอฮ์ถ้าได้คนแบบนี้สัก10 คนในหมู่บ้านนี่ผมว่าจะรื่น นะครับ ให้ดีทางหมู่บ้านพี่น้องครับทำไมอ่ะมายังหาเวลาเด็กก็มาเต็มตัวเราอะไรบายใจมีรอห์มัตลงมาชิงบังกันชิงมายังแถวหน้ากันไอ้นี่เราไม่ชิงกันบ่ได้เราไม่รู้ขาทำไมอ่ะเราไม่เรียน นะครับพอเราไม่เรียนเราไม่รู้ขาเราก็ขี้คร้านปฏิบัติเราก็ไม่อยากได้ใช่ไหมหาทึ่งนี้ความสำคัญคือเรียน ศึกษา นะครับอยู่ในปลายนิ้วของเราเลยในตัวซับคิดฟังไปเลยบรรยายตามมากๆนั่นแหละเราก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในการใช้ชีวิตดุนยาไม่ลงต่อดุนยาและไม่เป็นกับดักของดุนยาเลย นะครับฮัมดุลิลละห์วันนี้โคโตบะ นะครับผมพูดผิดพลาดอะไรไป แต่ละครั้งนะครับขอให้พี่น้องหมู่บ้านผูกใหญ่นะครับ ของคุณแห่งนี้นะครับมาอับไอ้พุ่มกัน บางทีมันไม่ตรงสเปคนะครับคนฟังเรานี่มันมีไล่แบบล่ะนะครับบางคนชอบบางคนเราไม่ชอบถึงการฟังศาสนานะอย่าฟังว่าโอ้ยเพิ่นมาเล่งร้อยไว้กูชอบจังพี่น้องอย่าเอาตัวนี้ครับ ผมไม่อยากได้ผมต้องการให้เพื่อนได้รับฮิดายัตจากอัลลอฮ์กลับเนื้อกลับใจ นะครับที่ผิดพลาดไปได้ต่อบาเซนไว้ฟังในวันนี้นี่นะคนฟังแต่ดีไม่ใช่ฟังโอ้มันเล่งร้อยว่าสุดยอดกูชอบนะเพื่อนนั้นมันเล่งไม่ใช่ นั้นคนเดียวไม่ได้กลับตัวที่นะครับคือเรากลับตัวกลับเนื้อเองเราไปนั่งคิดเอาเองนะว่าพอการฟังศาสนาเมื่อเติมแบตเตอรี่นั่นแหละเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวต่อเดี๋ยวนั้นลืมมันแหละไม่รู้อะไร จากการที่ทำชั่วก็ทำเหมือนเดิมละตรงนี้เราเพียงนิดเดียวนี่แหละเราต้องปรับตัวเองนะกับผมข้ออีเซนข้อมาอับพี่น้องทุกคนกันอะไรติดผู้ผิดพลาดไปในวันนี้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาฮิดายัตตอฟิกให้กับผมและพี่น้องเราทุกคนนั้นนะครับได้รับอีมานได้รับฮิดายัตและได้เป็นคนที่ได้รักษาละหมาดห้าเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างด้วยเถิดอามีนยารอบบานาลามีนอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม واتقون يا أولي الألباب. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات وذكر الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
اللهم صل على سيدنا.